โอเคครับผมก็สวัสดีท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ผมเองเลดก็อดนะครับ ก็วันนี้ก็ สำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิป ที่ผมรีวิวนะครับ ก็ ดูได้นะครับ ก็จะมีอยู่สามคนนะครับ ที่ถามผมมานะครับ บอกว่าดาบไฟหางไหนครับเพ่ ผลไฟเอาเวหางไหนครับเพ่เซิร์ฟพีโลกที่สองสร้างไงครับพี่ก็จะมาตอบทีเดียวแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะ ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็อาจจะประมาณสี่นาทีนะครับ ก็วิธีการสร้างเซิร์ฟพีโลกที่สองนะให้เราไปโลกที่สองก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ ก็สำหรับคนที่เข้าโลกที่สองนะครับ ก็อาจจะถามว่าเซิร์ฟพีทางไหนครับ ก็นี่ครับ ตรงปุ่มแถวตรงปุ่มข้างๆ shop นะครับ มันจะมีเขียนว่า วี พี Server นะครับ ก็กดไปเลยครับ แล้วก็กดสร้างให้เลยนะครับ เนี่ยสร้างให้ดูนะครับเซิร์ฟหนึ่งนะครับ นี่ครับสมมติสร้างว่าอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็กด นี่ครับกดสร้างไปเลยนะครับ ก็กดโอเคเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็หาเซิร์ฟที่เราสร้างล่าสุดนะครับ อ่านี่ครับเซิร์ฟผมสร้างล่าสุดคือ A นะครับ กดจอยเซิร์ฟได้เลยนะครับ กดได้หลายรอบนะครับ แล้วก็แล้วก็รอนะครับ มันจะระบบจะการวาร์ปไปให้เองนะครับ ก็นะครับ ก็นี้ครับเราก็จะมาอยู่เซิร์ฟ วี พี แล้วนะครับ อ่า ก็นะครับ อย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ สำหรับการหาดาบไฟนะครับ ก็ดาบไฟถ้าใครไม่รู้ ก็ นะครับ ก็จะมาสอนเลยแล้วกัน ก็พอเราเข้ามาปุ๊บ เราจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคน อ่าครับเราจะมาเกิดตรงนี้นะ ทีนี้ครับก็เราวิ่งกันด้านหลังนะครับ วิ่งกันตรงนี้นะครับ วิ่งกันด้านหลังนะครับ วิ่งกลับหลังมานะครับ ตรงมาเลยนะครับทุกคน ตรงมาเลยนะครับ ตรงมาเลย วิ่งตรงมาได้วิ่งตรงมาสุดทางนะครับ มันจะมี quest สุดท้ายนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะ ก็ให้เราตีตัวนี้นะ นี่ตีตัวนี้นะ นี่ ถ้าตีตายจะมีโอกาส drop นะครับ โอกาส drop ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส drop นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะครับ ก็อยู่ระดับกลางๆครับ พอใช้ได้นะครับ ก็อย่างต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการ หาผลไฟ awake นะครับ ผลไฟ awake ก็ให้เรานะครับ on อยู่ในเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟ วี พี นะครับ สามสิบนาทีนะครับ ก็มีรูปให้ดูด้วยนะครับ ก็ นี่ครับ เวลาผมเวลามันเกิดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อความนะครับ แล้วก็เราก็จะมาบอกจุดด้วยนะว่าจุด ที่มันเกิดนะมันจะเกิดตรงไหนมั่งนะครับ ก็เริ่มจากจุดแรกนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ มันจะเกิดตรงนี้นะ นี่มันจะเกิดตรงบริเวณตรงตรงบ้านนี้นะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงเฉียงบ้านนี้นะ นี่ มันจะอยู่ตรงกับคนขายเคียวนะครับ ผมเคยเจออยู่นะครับ รอบหนึ่ง แล้วก็จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นทางนู้นก่อนเลยนะครับ ก็จะวนรอบเกาะเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะ ก็มีรูปให้ดูเหมือนกันนะครับ นี่ ต่อมาก็จะเป็นอยู่ตรงจุด มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ ตรงกลาง ตรงแถวๆนี้ครับ เนี่ย แถวๆกลาง แถวกลางนี้ครับ น่าจะอยู่ตรงจุดเดียวกันกับบอสนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผล awake ที่ผมกินล่าสุดเลยนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็จุดต่อมาก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ที่ผมเจอนะครับ ผมเคยเจอทั้งหมดสี่รอบนะครับ ก็ที่ไม่ทำมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จุดต่อมาก็จะอยู่ตรงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ก็มันจะเกิดแบบกลาง มันจะเกิดแบบ หาง่ายมากครับทุกคน ก็ต่อไปก็อัปเดตหน้าอยากให้มันมีผล awake ผลใหม่มาหรือเปล่าก็ ลองคอมเมนต์มากันดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย